สวัสดีครับ พบกับช่อง Ble Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการฟื้นฟูมะนาวต้นโทรมหรือว่าต้นแก่ๆให้กลับมาเป็นหนุ่มสามารถเพิ่มผลผลิตได้แบบเดิม ปกตินะครับมะนาวที่โทรมมักจะเกิดจาก2สาเหตุก็คือ 1 เป็นระบบรากของมะนาว เริ่มมีปัญหารากดูดซับสารอาหารไม่ได้ มักจะเป็นก็เรียกว่ารากตอดปลอกก็คือมีแต่แกนรากนะครับ แต่ว่าเยื่อหุ้มที่อยู่รอบๆของรากเนี่ยไม่สามารถทำงานได้ เพราะว่าเนื่องจากเกิดเชื้อรานะครับ ติดเชื้อรา ประการที่2ก็คือเกิดจากดินที่มันไม่มีสารอาหาร ดังนั้นหลักการฟื้นฟูของเราวันนี้เราก็จะมาแก้ปัญหาในส่วนของ2สาเหตุนี้ โดยมีขั้นตอนง่ายๆนะครับ ดังนี้นะขั้นแรกเลยนะข้อที่1เราทำการทำความสะอาดโคนของต้นมะนาวนะทำการพรวนดินให้เรียบร้อย และก็ตรวจสอบระบบน้ำว่ามันยังทำงานปกติหรือเปล่า ข้อที่2ให้นำปุ๋ยคอกนะครับใส่ที่โคนต้นนะจำนวน3กิโลต่อต้น แล้วทำการรดน้ำด้วยระบบน้ำปกติที่เรามีอยู่ เพื่อที่จะให้โคนต้นของมะนาวนะครับเริ่มมีความชื้นที่เหมาะสม 3 ให้ทำการตัดกิ่งของต้นมะนาวช่วงบนออก โดยให้เราวัดจากหน้าดินนะครับขึ้นมาจนถึงกิ่งของมะนาว โดยให้สูงจากพื้นดินประมาณ 1.4 เมตรนะครับ แล้วก็ทำการตัดแต่งกิ่งแขนงให้หมด ขั้นตอนที่ 4 เมื่อเราตัดแต่งกิ่งแล้วใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับผ่านการรดน้ำมา1อาทิตย์เนี่ยมะนาวก็จะเริ่มแตกยอดออกมาบริเวณกิ่งที่เราตัดไว้นะครับ ช่วงนี้นะเป็นช่วงที่สำคัญเกษตรกรต้องให้น้ำอย่าให้ขาดพยายามให้น้ำอย่างต่อเนื่องทุกวันนะครับติดต่อกันประมาณ2อาทิตย์ ตายอดก็จะเริ่มแทงออกมาเป็นยอดอ่อน แล้วก็มีใบนะครับแต่ว่าช่วงนี้พอเริ่มมีใบอ่อนเต็มต้นเนี่ยก็ต้องคอยระมัดระวังเรื่องศัตรูเช่นจำพวกเพลี้ยไฟหรือว่าหนอนชอนใบต่างๆเราอาจต้องใช้วิธีการพ่นสารเคมีหรือว่าสารชีวภาพเพื่อป้องกันนะครับการมากัดกินของยอดมะนาวในชุดแรกต้องพยายามปกป้องนะครับของมะนาวไว้ขั้นตอนต่อมาเมื่อเวลาผ่านไป1เดือนมะนาวก็จะเริ่มมีใบที่ใหญ่ขึ้นนะครับมีใบชัดเจนแต่ว่ายังเป็นแบบสีเขียวอ่อนเพราะใบมันยังไม่แก่จัดดังนั้นเราต้องทำการเพิ่มธาตุไนโตรเจนให้กับมะนาวในขั้นตอนนี้โดยจะต้องใส่ปุ๋ยสูตร 46-0-0 นะครับบริเวณโคนต้นโดย1ต้นก็ประมาณ1กำมือโดยบริเวณรอบๆโคนต้นแล้วก็ทำการรดน้ำนะครับเป็นปกติให้ทำการทำแบบนี้ทุก7วันนะครับแล้วก็ทำการใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ 46-0-0 เนี่ยทุก7วันนะครับหลังจากนั้นต้นมะนาวก็จะเริ่มมีใบเขียวสดนะครับเหมือนเราเพิ่งปลูกใหม่มาเลยเมื่อมะนาวมียอดชุดที่2ออกมาเราก็ทำการหยุดการใส่ปุ๋ยยูเรียหรือว่าปุ๋ยสูตร 46-0-0 นะและก็แนะนำให้เกษตรกรนะครับมาใส่ปุ๋ยสูตร 24-7-7 แทนนะครับแต่ว่าขั้นตอนนี้เราก็ยืดระยะนะครับจากเมื่อก่อนใส่ยูเรียทุก 7 วันก็มาปรับเป็นใส่ปุ๋ยสูตร 24-7-7 นะครับทุก 15 วันและก็จะเริ่มบำรุงให้น้ำตามปกติอาจจะเป็นวันเว้นวันนะครับคราวนี้มะนาวของเรานะครับก็จะกลับมาเป็นหนุ่มสดชื่นนะครับสร้างผลผลิตให้กับเราได้ทันทีนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องปลูกใหม่นะครับวันนี้ก็นำเสนอเทคนิคดีๆเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ